ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณสุวิสาร
ครับ
นะครับและครอบครัว
ครับ
ที่ได้มอบเงินทำบุญ
ครับ
ในพิธี
อ่า
ศพของคุณแม่
ครับ
ให้กับโรงพยาบาลมิชชั่นแผนกทันตกรรม
ครับ
เพื่อที่จะนำมาช่วยเราซื้อ เอ็กซเรย์นะครับซึ่ง เป็นการสมทบทุนกับโรงพยาบาลด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่าน
ครับ ครับ
นะครับแล้วคุณสุวิสาร มีอะไรจะพูดสักนิดหนึ่งไหมครับ
ก็ขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตการกุศลจิตเป็นกุศลนะร่วมทำบุญซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมิชชั่นห้องทันตแพทย์นะฮะเพราะทันตกรรมเพราะว่าขาดเครื่องมือตัวนี้ซึ่งมูลค่าที่ได้ยินมาประมาณ2 ล้านบาทแต่ว่ามันไม่สาม เราทีเดียวไม่สามารถทำได้ถึงแต่ก็หวังว่าผู้อื่นๆที่มีจิตศรัทธาก็ช่วยกรุณาร่วมทำบุญได้ครับที่ห้องทันตแพทย์ห้องฟันโรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ ให้สมดังจุดประสงค์ของทางโรงพยาบาลเพื่อช่วย คนที่ยากไร้ต่อไปในอนาคตที่จะ ได้เครื่องมือที่ทันสมัยเทียบเท่าแล้วก็ จะได้เป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลมิชชั่นต่อกับคนไข้ต่อไปครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่
ครับผมขอบคุณครับครับ
ได้ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
การให้การวินิจฉัยและการรักษาในโรคทันตกรรม นะครับ การถ่ายภาพเอ็กซเรย์เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการวินิจฉัยเหล่านี้นะครับ ในอดีตนะครับเครื่องเอ็กซเรย์เราจะเป็นการถ่ายภาพแบบ 2 มิติ นะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับ เรามีเทคโนโลยีของการถ่ายภาพแบบ 3 มิตินะครับของกระดูกขากรรไกรและใบหน้า นะครับ ซึ่งด้วยเทคโนโลยีอันนี้ที่ นะครับจะทำให้เรา สามารถที่จะให้การวินิจฉัย นะครับและให้การรักษาผู้ป่วยได้แม่นยำยิ่งขึ้น เครื่องเอ็กซเรย์ แบบ 3 มิตินะครับ หรือที่เราเรียกว่า CBCT นี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพของขากรรไกรกระดูกและใบหน้ารวมถึงข้อต่อขมับขากรรไกรนะครับ ได้ละเอียดนะครับ และก็ ให้การรักษาได้อย่างแม่นยำแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูง นะครับ เราต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง เราก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนนะครับ แล้วก็ความช่วยเหลืออุดหนุนจากท่านผู้มีจิตศรัทธา ในโรงพยาบาลมิชชั่นแห่งนี้นะครับ จะช่วยเหลือเรา ในโอกาสนี้นะครับผมขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับผู้ที่มี ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรานะครับในที่นี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ท่านสามารถมาที่แผนกทันตกรรม แล้วก็ถามหาคุณวรรณวิไลนะครับ คุณวรรณวิไลเป็นผู้จัดการแผนกนะครับ ท่านสามารถ ถามหาคุณวรรณวิไลเพื่อที่จะบริจาคได้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ